In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
อืม อืมอาม อ่าฮะโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft พี อี นะฮะ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ เอ่อ สิบหกจุดหนึ่ง สิ เออ ทำไมเก็บไม่ได้วะ นะครับ ก็มาเริ่มซีรีส์ Survival ศูนย์จุดสิบหก กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ มาหนูเอ๋ย คือเดี๋ยวนี้เกมมันกระตุกกระตุกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดดูภาพไปแล้วกระตุกนะครับ อ่ะ สมุด enchant นี้ไม่ต้องตกใจว่าผมเอามาจากไหนนะครับ คือ ผมได้ไปเจอ อ่า คือตอนแรกผมขุดเหมืองลงไปข้างล่างเล่นๆเว้ยนะครับ แล้วก็ดันไปเจอกับสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ก็ ไปเจอกับเหมืองร้างนะครับ เป็นเหมืองอาบาดอนนะครับ เป็นเหมืองร้างอ่ะที่แร่เยอะนั่นแหละครับ ก็เลยขุดเหล็กขุดอะไรมานะครับ เป็น แร่ แร่ แร่อันประเสริฐเลยนะครับ แล้วก็ไปเจอวิช แล้วก็เลยฆ่ามา redstone redstone มาหมด นะ คือเป็นอากง spawn skeleton นะครับ ก็ถือว่าแหลมแมวนะครับ แหลมแมวจริงๆนะ ผมนี่แบบ โอ้ พระเจ้าช่าง สรรหาอะไรให้ข้าเหลือเกิน อดแป๊บนึงคันตา โอเค เอาเวน อ่ะ เก็บ ตกตอนไหน โอเคครับ ใน part นี้เราจะมาทำฟาร์มกันละกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอาหารเริ่มขาดแคลนแล้วนะ เตียงนอนเราก็ยังอยู่ข้างนอกนะครับ และยังไม่เอาเข้ามา ชิชา เก็บอะไรให้หมดก่อนแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปจัดเรียงกันทีหลัง ขนมปังนี่ผมมาจากไหนวะ อ๋อ มาจากไอ้นี่นี่ว่ะ กล่องพวกกรง spawn อ่า โทษครับ เก็บไปก่อน ยังไม่ได้ใช้ โคนี่อย่างเยอะนะครับ เก็บไว้ในตัวแค่ยี่สิบสามอันก็พอละมั้ง ปั๊บ ไป อันดับแรกเราต้องการ อ่า รั้วไม้นะ รู้สึกว่าผมจะเคยคราฟมาไว้แล้วก็เกินนะ มีใช่ไหม ต้องตอบ อ่า มีนี่ไง รถไฟผมก็เอามาจากอาบาดอนนั่นแหละครับ เอ่อ โอเค เก็บไก่ก็แล้วกัน เสียไอเทมหาย ไม่ได้เสียหรอก หายแล้วเสียดายของ ฟุยอือ ตบ ตบให้ร่วง อย่าให้เหลือ นี่ครับเราจะมาสร้างฟาร์มตรงนี้ละกันนะครับ มา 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 เอาแบบฟาร์มสวยๆครับ ได้ฟาร์มแบบพวกผักเยอะนะครับ เราเป็นคนโลกสวย <laughs> เราเป็นคนโลกสวยนะครับ จะมีคนมาด่ากูยับไหมเนี่ย โอเค ช่างประมาณ โอ้ เวลาเปิดเตาเผาเปิดอะไรแม่งกระตุกกระตุกนะ เอ้ย ไปเข้าไปก่อน แล้วรีบออกมาทำไมล่ะ คือตรงนี้ ผมกะนะครับ คือให้มันเป็นแบบทางเดินขึ้นไปข้างบน เออ เคยเห็นบ้านญี่ปุ่นไหมครับ มันจะมี อ่า ให้ยื่นขายื่นแขนออกไปนอกบ้านได้เป็นเหมือนกับว่ารับอากาศบริสุทธิ์นะ ผมก็จะทำอย่างนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวทำกันวันนี้ ทางเข้าทางออกตรงนี้ไหม หรืออะไร เออ ทางเข้าทางออกก็น่าจะเป็นตรงนี้ โอ้ยสวยว่ะ ความรู้สึกมองจากตรงนี้นะสวย แต่มองจากในบ้านนะครับ รู้สึกว่ามันรกหูรกตาแปลกๆ มองจากในบ้านมันหูรกตาแปลกๆว่ะ เออ อันนี้บอกตรงรกหูรกตาจริงๆว่ะ เออ ยังไงดีวะ ไปขุดทิ้งดีกว่าไหมเนี่ย ปั๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กำลังคิด อืม แกะกับแพะก็ล้อกันแล้วกัน เอ๊ะ มัน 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 มันมีแพะด้วยเหรอ <laughs> ไม่มี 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 มีแต่แกะ เออ นี่ ไหน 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 ลองอันนี้ดิ ใช้สมองอยู่ ปั๊บ ปั๊บ เอากดผิด อ่า นี่ ถ้าเป็นบันไดหินนี้ก็ ปรับ เป็นลักษณะนี้ ขึ้นมาได้ แต่ว่ามันเหมือนกับตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมฮะ เอายังไงดีวะ อ่า หรือว่าจะทุบให้แตกไปเลย อืม ลองทุบ อ่ะ ทุบตรงนี้ก่อน เอ้ย What the fucking man เฮ้ย นี่มันกระจกนะเว้ย ทุบเป็นหินไปได้ โอ้ยบ้า จริงๆแล้วมันจะดังเพ่งดังเพ่งนะครับ อันนี้มันดังตุบตุบตุบเหมือนหินน่ะ โอ้ บักบัก เจอบักแล้วครับ เจอบักแล้ว เจอบักแล้วหนู อืม ตรงนี้ เหมือนตรงนี้มันไม่ มันขัดหูขัดตาว่ะ พังแม่งทิ้งเลย เออ ขัดหูขัดตามาก รั้วไม้ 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 ยังไม่ต้องไปใช้ตอนนี้ เอามาตกแต่งบ้านก่อน อืม ก็พอใช้ได้นะนายจ๋า ก็เอาไปเถอะอ่ะ อืม อืม ไม่ติดด้วยฮะ มันไม่ติดก็ต้องใช้ไม้ปกตินะ อืม ไม่ติดว่ะ ถ้าใช้ไม้ปกติจะเป็นยังไง ไม้ปกตินะครับ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้ อ่า ก็ มันเหมือนกับโล่งๆว่ะ มันเหมือนโล่งๆนะครับ ก็โล่งอะแหละ <laughs> อันนี้เนี่ยเขาลองดูจากข้างนอกๆแบบไกลๆกันหน่อยสิ ก็โล่งๆนั่นแหละนะ อืม แล้วก็ผมวางอย่างนี้ไปเลย อืม อย่างนี้แหละ จบ จบข่าว โอเค ตรงนี้ก็ทุบไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาบันไดวาง บันได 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 บันไดของฉันอยู่ไซ บันได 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 อ่าจะละ เพลงตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย มาถึงทำนองนะ เพลงแบบไม่ใช่เพลงมันนะ ทำนอง ทำนอง โอเค ถ้าเกมมันไม่กระตุกจะสนุกกว่านี้นะครับ อืม อืม แล้วเสียงวางไม้ก็เลยเป็นวางหินซะงั้น อ่า นี่แหละ เออ ค่อยแมะ ค่อย ค่อยแมะ ค่อยเหมาะนิดนึง อ่า เหมาะ นิดนึง นิดนึง ไม่ได้เหมาะมากอะไรอย่างนั้น โอเค มา ได้ละ ก็ลกหูลกตานิดนึง ก็อย่าไปสนใจอะไรมันเลยนะครับ <laughs> คึก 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 โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ทางเข้าทางออก what the fuck โทษ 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 พอดีผมเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้แล้วเปิดคลิปทิ้งไว้อยู่นะครับ มันก็เลยอยู่ดีภาพเปลี่ยนผมก็เลยงง <laughs> ภาพค้าง เออ ตรงนี้เราจะเป็นทางเดินลงมานะครับ ให้จะฟาร์มข้าวนะ ฟาร์มข้าวทำบริเวณแถวนี้นะครับ เอากระตุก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 แล้วทุบเองเฉยเลยไอ้หนู กระตุกอะ ถ้าไม่หยุด ก็เอ้าโหกระตุกรัว กำ แป๊บนึงกำลังใช้ความคิดความคิดความคิด เอ๊ะตรงนี้เราวางผิดปะวะ ผิด เป้า ก็ถูกเนาะ ผิดผิดดิผิดดิมันต้องผิดดิ มันต้องใช้สแลบดิไอเนี้ยตรงนี้มันเป็นสแลบเออนี่ <laughs> อึนแดกตั้งนาน อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราวางเป็นสแลบดีกว่าไหมนะเท่าที่ผมคิดนะครับ หรือว่าจะวางเป็นบันไดไปเลย ถ้าวางเป็นบันไดไปเลย what the map อีกรอบหนึ่งขวานขวานยังไม่พังใช่ไหมอ่านึกว่าพังไปแล้ว หรือว่าเราจะวางบันไดแบบนี้ไปเลย ปั๊บปั๊บอย่างนี้ไปเลย เอาไง เอาแบบให้ลงมาแล้วก็ทำข้าวทำอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทุบตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็ต่อเติมเอาเป็นตรง เอ้ยไม่ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะ ยังไงวะ นี่เหรอ มันก็ไม่เหมาะว่ะ จริงเมื่อกี้ถูกแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามันมีบล็อกนี้อยู่มันก็เลยกลมกลืนกันไปนะครับ อืม ถ้าเกิดทำงี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเลย เอออย่างนี้ก็ได้มะ ก็สวยดี มองดูไม่รกหูรกตานะครับ มั้ง อืม ก็ใช้ได้นะนายจ๋า ตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนเนี่ยเออ เออ ฟาร์มข้าวแล้วสวยจังเลยอะไรประมาณนี้ โอเคมา ได้นิดนึงละ โอเค ตรงนี้เราก็จะทำเป็นข้าว เราจะต้องมีถังน้ำ ทางเข้าอีกทางหนึ่งอยู่นี่ โอเค ถังน้ำจำได้ว่าเก็บไว้ใน กล่องข้างนอก อืม เจริญพร กล่องด้านนอก อ่านี่อ่ะ เราต้องการน้ำด้วย แวบ วับ โอเคมา มาได้ละ เราทำฟาร์มเป็นสี่คูณสี่ดีไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำไว้ตรงนี้ แฝะ โอเค เราจะทำแบบไม่มาทำแบบสวยๆนะครับ เราจะไม่ทำแบบเน้นผลผลิตนะครับ โอเคป่ะ เข้าใจนะ เออ เข้าใจตรงกันนะครับ ทำแบบเป็นน้ำทางยาวไปนะครับ ไม่ใช่ทำเป็นแบบน้ำบ่อเดียวนะครับ มันจะดูไม่สวยงาม ตอนแรกผมกะจะมาทำ shovel แต่ shovel ผมดันมีไปแล้ว นึกว่ายังไม่ craft ซะอีก แล้วมันก็ใกล้จะมืดซะอีก นะ น้ำทำจำได้ว่าไหลได้ทั้งหมดแปดบล็อก ไม่เป็นไร ลืมไปว่าทำน้ำ infinity เออ ตรงนี้ถึงแค่นี้พอ ไปนอนก่อน นอนก่อน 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 เตียงนอนผมยังไม่ย้ายเข้าบ้านเลยไอ้หนู โอ้อ้าว คลิปก็จบแล้วนี่หว่า คลิป YouTube นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน อ่า มีคน live stream ไง แป๊บนึงแป๊บนึง ปิดอะไรกัน โอเค มา ตักน้ำ ตักน้ำก่อน อ่า ปาบ เข้าให้ แล้วก็มา มา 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 ปึ๊บ วางตรงนี้ ตักตรงนี้ อ๋อ วางตัก วางตักครับ มันก็เวอร์นะ น้ำกลายเป็นน้ำ infinity ได้เนี่ย โอเค ได้ละ อย่างงี้ อืม ได้ทั้งหมดสี่บล็อก ไปถึงตรงนี้ อันนี้ก็ถึงสี่บล็อกเหมือนกัน อ่า นับดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ What the fuck มันเหมืองไกลจังวะ เฮ้ย ไม่ได้เหมืองดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ทำแบบสวยๆ ทำแบบสวยๆ ไม่ได้อะไรมาก ไป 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 ขุดยาว ขุดยาว โอเค อีกอย่างเผื่อว่าเราทำฟาร์มกงฟาร์มไก่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปทำพลั่ว พลั่ว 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 ไม่ได้พลั่วดิ เอ่อ โฮนะครับ เราไปครับโฮ ออกเสียงโฮป่ะ โฮ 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 ใช่ป่ะ ชึบ ฮอ โฮ ช่างแม่งแล้วกัน อ่ะ โอเค โอเค กระตุก กระตุก อยากได้มือถือใหม่ว่ะ <laughs> โคตรอยากได้เลย ร้อยเครื่องนี้พังก่อน เดี๋ยวผมจะหามือถือใหม่ใช้ละ เดี๋ยวจะหาเครื่องรุ่นสเปคแรงๆ เล่นเกมดีๆหน่อย นะครับ เล่นเกมดีๆหน่อย จริงๆแม่บอกว่า เอาโทรซื้อโทรศัพท์มาเอาไว้คุยนะครับ ไม่ได้เอาไว้เล่นเกม แต่ผมเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยไม่รู้ทำไม โอเค ไป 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 น่าเสียดายนะที่กล่อง spawn skeleton มันไม่มี melon seed จะได้มาปลูก โอ้ น่าเสียดาย ตรงนี้เดี๋ยวรื้อออก โอเค กระตุกปะ อ่า กระตุกนิดนึง ไม่นิดละ เยอะเลย ปับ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  โอเค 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 ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ น้องหนู ตรงนี้ไถออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวซอมบี้กระโดดเข้ามาได้นะครับ ที่จริงถ้าไม่ใช่ซอมบี้ก็ต้องเป็นไอ้นี่แหละ spider <laughs> ถ้าไม่ใช่ซอมบี้ก็ต้องเป็น spider นะ ที่มันสามารถกระโดดเข้ามาได้ อืม ดินอุดก่อน ไป ขุดต่อไป ขุดต่อไป วัด โอเค ได้ละ นิดนึง อืม มันแหลกๆอะไรแวะ ขอรีอะไรแป๊บนึงนะฮะ มันแหลกเว้ย แหลกหายไว้วอดเลย โอเค มา แหลก หายแหลกยังมึง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวกดชิปวางดีกว่าไหมเนี่ย มันกระตุกกระตุก โอเค ไปเรื่อยๆ โอ้โห เวน อย่างนี้เลยเหรอหนู ไร้กาด โอ้โห ไร้กาด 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 ยังอุตส่าห์ขึ้นไปได้อีกนะ โอเค ไร้กาด อืม เก็บ โอเค ผมว่าไม่พอป่ะวะ ต้องลองดูก่อน อาจจะพอ เอ้ย เลย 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 เอ่อ โอเค เอ้ย อาจจะพอ พอ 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 ผมว่าพอว่ะ เอ้ย ผมว่าพอ พอดีเลย เกินด้วยซ้ำไปนะ โอเค เหลือสิบเก้าอันเศษเลยเต็มที่ โอเคครับ ได้ครับ ได้แล้ว นี่ ฟาร์มข้าวของเรานะครับ ฟาร์มข้าวในบ้านด้วยซ้ำไป เก็บไปเลยอีหนู ไม่ได้ใช้แล้ว ไป ไปให้ไกล ไหนวะที่เราไม่ใช้ อ่า แล้วก็ไม้ อันนี้ไม่ใช้ไป โอเคครับผม ได้อย่างนี้มาแล้วนะครับ ก็จะทำการหาเมล็ดข้าว ในตัวผมไม่มี ไอ้มีอยู่แค่เม็ดเดียว <laughs> ในกล่องก็เม็ดเดียว กำ ต้องไปหาไถหญ้าแถวนี้ละ อ่า โอ้ นี่โหยังเยอะ สองอัน เพิ่มมัน <laughs> เพิ่มมาอันหนึ่ง โอเค โอเค มา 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 หาเพิ่ม หาเพิ่ม เอ้ย ชิ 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 เฮ้ย กระตุกว่ะ มันกระตุกจังเลยอะ โอ้ ไม่ชอบเลย หรือว่าเป็นเพราะเล่นจอยเพราะว่าถึงกระตุก เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวจะลองแคสแบบไม่ต้องใช้จอยมั่งแล้วกัน ถ้าเกิดแบบ ไม่ใช้จอยแล้วแม่งไม่กระตุกนะ แปลว่าชัดเลยจอยแน่นอนที่เกี่ยวนะครับ เป็นเพราะจอยแน่นอน โอเค ทำต่อไป บ้านเราก็ <sighs> ยอด ยอดแย่ ทำให้สวยๆไป เพราะตอนนี้เราเน้นเรื่องความสวยแล้ว โอเค ปาปามาอีก ได้สิบอันเอง โอ้โห น้อยจังเลยอ่ะ มันกระตุกจังวะ แป๊บหนึ่งนะ หรือเป็นเพราะสัญญาณบลูทูธมันไกลเกินไป ไม่น่าเกี่ยวว่ะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยว อ่า โอเค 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 โอ้ ไม่น่าเกี่ยวแล้ว สัญญาณบลูทูธไกลเกินไป ไม่น่าเกี่ยวแล้ว โอ้โห มา เอาเมล็ดซีดมา เอาเมล็ดซีดมา โอ้โห ขยับไปเองไอ้กรรม ตอนนี้มันขยับไปเองนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ โอเค อ่า อ่า ออกมาสิ ได้แค่สิบหกอันเอง น้อยจังวะ น้อยชุบ น้อยชิบเป่งอะ โอ้ น้อยเว้ย โอเค มา ไปปลูก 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 เอ้ย คอมพิวเตอร์อย่าเพิ่งดับ เดี๋ยวเล่นต่อ หนู นี่ฟาร์มข้าวของเรา ชิบชิบชิบปลูก ปลูก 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 ดำนาปลูกปะการังครับงานนี้ ไม่มีปะการังให้ปลูกนะ โอเค ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน เกมไม่หายไปไหน แต่โทรศัพท์จะไปแล้ว คือ โอเค ต้องไปหาต่อเว้ย เออ เมล็ดซีดนี่หายากแฮะ จะเริ่มมีกระดูกอยู่ไม่ใช่เหรอ เอากระดูกไปทำบดให้เป็นบดให้เป็นผงไปใช้ใช้กัน ค่อยๆทุบดีกว่า รู้สึกว่าทุบทุบแบบเร็วๆแล้วมันแหลก โอเค โอเค โอเคครับ โอ้ โอ้ นั่นแหละ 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 ได้นิดเดียวอยู่ดีแหละ โอ้ย ได้น้อยกว่าเก่าอีก มา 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 กระตุกว่ะ กระตุกแท้ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันมา เดี๋ยวหาบนเมลมาทำให้มันโตเร็วขึ้นแล้วกัน จะได้เมล็ดซีดเพิ่มขึ้นหน่อย โอ้ มีตั้งสี่อัน แรมเป็ด หวานหมูกูละ เฮ้ โอเค โอ้ โตเร็วจังแฮะ อ่า ปั๊บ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  ครับครับ ปั๊บ โอ้ โตเร็วแท้นอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง <laughs> จะเล่นเป็นบทเพลงไม่ได้ เกือบจบ โอเค ได้สิบสองอัน เยส เยอะว่า หรือมันมีอยู่แล้วในตัวเกิร์ล โอเค ได้เพิ่มมาอีกสี่อัน เยอะมาก พอดีเว้ย เฮ้ย พอดีกับแปลงนี้ แปลงนู้นเดี๋ยวค่อยทีหลัง เราหาสแลบมาปูไว้ดีดีกว่า เดี๋ยวเดินไปแล้วเดี๋ยวมันตก อืม โอเค ปั๊บ โอเค มา เอามาดิ โอเค ปึ๊บ ชิปนิดนึงดิ โอเค ปั๊บ โอเค ปั๊บ ถ้าเกิดเราทำเป็นฟาร์มนะ ฟาร์มนี่ฟาร์มข้าว ฟาร์มนี่ฟาร์มแครอท ฟาร์มนี่ฟาร์ม potato อะไรวันนี้ทำได้เลยนะเนี่ย เออเว้ย สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วเราก็มานั่งดู เออ สุดยอด ฟาร์มข้าวเรา เดี๋ยวผมกะทำอะไรยื่นออกมานิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวคงต้องทำหลังคลิปแหละนะฮะ เอาแบบเป็นเหมือนกับกระจกอะ เคยเห็นลงนา ลงข้าว ลงผักอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ จะทำคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับ รอก่อน โอเค คงต้องจบกันแล้วแหละครับ เพราะว่า เหมือนจะยี่สิบกว่านาที เดี๋ยวคลิปมันจะอยู่ของมันเองนะ เดี๋ยวหน่วยความจำจะเยอะนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่ดูจนจบแล้วกันนะครับ สำหรับบางคนนะครับ สำหรับบางคนแม่งก็คงจะแบบเปิดคลิปมาดูแป๊บนึงจบ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ดูคลิปอื่นก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าจะปรับปรุงการ cast เกมให้เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเหมือนว่าไม่ได้ cast เกมนานแล้ว เหมือนจะพูดพล่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเหมือนจะไม่ค่อยตลกด้วยใช่ปะล่ะ เออ เวลาผมเล่นคนเดียวก็รู้สึกอยากเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ต้องเล่นกับเพื่อน เล่นกับฝูง หรือเล่นกับน้องๆนะครับ ก็เหมือนกับคลิปไอ้สกายหรือสกายบ็อกนะที่ผมเล่นไปจะลงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มีน้องบางคนที่บอกมาว่าไม่ชอบเหมือนกันนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าคือว่าผมเล่นกับใครก็ได้ที่ผมเล่นด้วยนะ เล่นด้วยแล้วรู้สึกว่าสนุกนะฮะ รู้สึกว่าไม่ได้เล่นคนเดียวแบบนี้คืออ่ะคุณลองสังเกตนะครับ คลิปที่ผมเล่นกับคนอื่นนะครับ กับคลิปที่ผมเล่นคนเดียวนะครับ มันจะแตกต่างกันกับราวฟ้ากับเหวเลยนะครับ คือ เหมือนเล่นคนเดียวแล้วเสียงผมเหมือนเย็นชาหรือว่าไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้อะไรนะ แต่พอเล่นกับคนอื่นนะครับ ความเกรงใจนี่กูไม่มีเลยครับ <laughs> แหกปากตะโกนลั่นอย่างเดียวเลยครับ ประมาณนั้นนะ เออ แต่พออยู่คนเดียวนี้ไม่ค่อยได้พูดนะ ไม่รู้ทำไมนะครับ มันกับกับตลปัดกับคนอื่นไปเลยนะครับ คือคนอื่นอยู่คนเดียวคุยมากชิบเป่งนะครับ แต่พออยู่กับเพื่อนๆนะครับ อยู่กับอยู่กับคนที่ไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่ก็จะคุยนิดเดียวนะครับ แต่ผมนี่ตกกันข้ามกันเลยครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ ก็อ่ะแค่นี้แหละจะบ่นแค่นี้แหละครับ บ่นตัวเองนะ แต่ว่าบ่นให้น้องๆได้ยินหน่อยนะครับ ระบายหน่อย ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกันด้วยละกันนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะฮะ ก็จะได้มีคนมาติดตามผมเพิ่มนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครติดตามเลย ก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะ แค่ความสนุกนะฮะ อย่าเอาไปเอาจริงกับจังนะครับ ยังไงก็ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์หรอกนะฮะ ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม แค่นี้แหละ